ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งในต้นแบบของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถพึ่งตนเองได้ รวมแม้กระทั่งดูแลทุกคนในชุมชน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะเจอกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม
เริ่มทำจาก กลุ่มผู้นำของเราก่อน เริ่มจากครอบครัวของเราก่อน แล้วก็ขยายแผ่ออกไปกว้างๆให้กับชุมชนของเรา ก็ได้รับผลเป็นอย่างดีนะครับ ตอบรับจากชุมชนของเราเป็นอย่างดี เห็นเป็นหน้าเป็นตาก็คือการจัดการขยะ จากการขยะเสร็จปุ๊บเราก็เราก็จะมาปรับปรุงเรื่องการ เป็นอยู่การลดลดรายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในการปลูกผักสวนครัวกินเอง
คงไม่แปลกถ้าในทุกพื้นที่จะมีการปลูกผักสวนครัวกันเป็นปัจจุบันอยู่แล้ว แต่ที่ตำบลพระแท่นค่ะ เขาสามารถใช้พื้นที่เพียงนิดเดียว ทั้งในการปลูกผักและบำรุงผลผลิตได้ในคราวเดียวกัน ในการทำคีโฮ หรือนวัตกรรมการปลูกผักหมักปุ๋ยในจุดเดียว
คือทีแรกเลยเริ่มเริ่มต้นเดิมทีของเราเนี่ย มีครัวเรือนประมาณสามหรือสี่ครัวเรือนที่เริ่มทำคีโฮนะครับ ก็พอทำออกมาพอได้ผลผลิตออกมาเอ๊ะ เราสามารถ คีโฮหนึ่งคีโฮเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ถึง สามสี่ ครัวเรือน สามสี่ ครัวเรือนนั้นก็เอามามาเป็นตัวอย่างไปเพิ่มทำต่อกันไปอยู่ได้ครับเพราะว่าของเราไม่มีการหยุดนะครับการปลูกผักคีโฮก็ยังทำกันต่อเนื่องเพราะว่าเราไม่มีการหมดอยู่แล้วคีโฮ ทุกวันเนี้ยแทบจะทุกหลังคาเรือนแล้วปลูกผักคีโฮสามารถอยู่ได้ครับ สองสาม เดือนอยู่ได้สบายแน่นอนไม่มีปัญหาครับแน่นอนครับ
ชาวตำบลพระแท่นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ยังต่อยอดผลผลิตทางการเกษตร ในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน ผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปบ้านหมอสอ โดยการนำกล้วยค่ะที่มีอยู่ในชุมชน มาพัฒนาให้เป็นกล้วยกวนกะทิ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนเพิ่มเติม
คือทำยังไงก็ได้ให้ของเราอยู่รอดเมื่อเกิดภัย ภัยภัยไม่ภัยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาไม่สามารถทำลายเราได้เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองครับ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นเช่นไรก็ตาม ชาวตำบลพระแท่นมั่นใจได้ว่าพวกเขาทุกคนจะสามารถดูแลตัวเองได้ รวมทั้งยังส่งต่อสิ่งดีๆที่พวกเขาได้ทดลองทำจริง เพื่อดูแลคนอื่นๆภายนอกชุมชนต่อไปได้